เทพีเสรีภาพนิวยอร์ก อนุสาวรีย์ที่ยิ่งใหญ่และมีคุณค่าทางจิตใจของชาวอเมริกันทุกคน เป็นของขวัญที่ชาวฝรั่งเศสมอบให้แก่ชาวอเมริกันในวันที่อเมริกาเฉลิมฉลองวันชาติครบ หนึ่งร้อย ปี ในวันที่ สี่ กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเก้า เทพีเสรีภาพเป็นประติมากรรมโลหะสำริด เป็นรูปของเทพีลิเบอร์ตัส เทพีแห่งเสรีภาพของโรมัน มีลักษณะห่มเสื้อคลุมมือขวาชูคบเพลิง มือซ้ายถือแผ่นจารึกคำประกาศอิสรภาพของสหรัฐ และมีอักสลักวันที่ สี่ กรกฎาคม ค.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เท้าข้างหนึ่งมีโซ่ที่ขาดแสดงถึงความหลุดพ้นจากการเป็นทาส และสวมมงกุฎเจ็ดแฉกซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทะเลทั้งเจ็ด หรือทวีปทั้งเจ็ดนั่นเอง โดยในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด องค์การยูเนสโกประกาศให้อนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพเป็นมรดกของโลกอีกด้วย
แอนเทโลปแคนยอน แอริโซนา ตั้งอยู่ที่เมืองเพจ รัฐแอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา ด้วยภูมิประเทศที่แปลกตา ซึ่งเกิดจากการพังทลายของชั้นหินนาวาโจแซนด์สโตน ถูกกัดเซาะอย่างฉับพลันจากกระแสน้ำที่ซัดผ่าน ผสานความแรงจากกระแสลม พายุฝน ผ่านฤดูกาลต่างๆ ที่ทำให้ที่นี่กลายเป็นที่เที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม อีกทั้งที่นี่กลายเป็นหุบเขาที่อันตรายที่สุดอีกด้วย เนื่องจากบริเวณนี้อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ตลอดเวลา และระดับน้ำสามารถสูงถึง สิบ เมตรเลยทีเดียว อีกทั้งยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ซึ่งดึงดูดใจช่างภาพจากทั่วทุกมุมโลกอีกด้วย เพราะสีสันจากทางธรรมชาติที่เกิดจากการตกกระทบของแสงอาทิตย์ที่สาดส่องผ่านช่องแคบ สะท้อนกับสีของชั้นหินนาวาโจแซนด์สโตน เกิดเป็นความสวยงามสุดประทับใจ ในแต่ละฤดูกาล สีสันของชั้นหินที่นี่จะต่างกันออกไป ทำให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวที่น่าสนใจและไม่ควรพลาดในทวีปอเมริกาเหนือ
สะพานโกลเด้นเกต หรือที่เรียกกันว่าสะพานแขวนสีส้มสดใส เป็นสะพานแขวนขนาดใหญ่ของสหรัฐอเมริกา และเป็นสะพานที่ข้ามช่องแคบโกลเด้นเกต เป็นส่วนหนึ่งของทางหลวงสหรัฐหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง และทางหลวงแคลิฟอร์เนียหมายเลข หนึ่ง เป็นสะพานที่ยาวมากที่สุดของสหรัฐอเมริกา เป็นสะพานแรกของยุคนั้น ทอดยาวข้ามอ่าวตอนเหนือของเมืองซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย ทำให้สะพานแห่งนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของอเมริกาไปโดยปริยาย และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีจุดชมวิวที่สวยมากๆ ของอ่าวเบย์แอเรีย มหาสมุทรแปซิฟิก และมารินเฮดแลนด์ทางด้านเหนือของสะพาน ทำให้นักท่องเที่ยวนิยมปั่นจักรยาน เดินบนทางเลียบของสะพานเพื่อชมวิว
อุทยานแห่งชาติเยลโลว์สโตน เป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของโลก และใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา อุทยานแห่งนี้ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยตั้งอยู่บนที่ราบสูงเยลโลว์สโตน ถูกล้อมรอบไปด้วยเทือกเขาร็อกกี้ ซึ่งมีอาณาเขตติดต่อกันสามรัฐคือ ไวโอมิง มอนแทนา และไอดาโฮ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใครของที่นี่ก็คือ สีสันของบ่อน้ำพุร้อน ที่บริเวณตรงกลางจะเป็นสีฟ้า ถัดออกมาก็จะเป็นสีแดง และสีส้มที่บริเวณขอบตามลำดับ ที่พลาดชมไม่ได้อีกแห่งก็คือ น้ำร้อนโอลด์ เฟธฟุล ซึ่งมีน้ำพุ่งสูงขึ้นจากพื้นดินหลายเมตรในทุกๆ สามสิบสาม และ เก้าสิบสาม นาที โดยไม่เปลี่ยนแปลงเลยในรอบร้อยปี และยังมีน้ำตกกว่า สามร้อย แห่ง นอกจากนี้ยังมีสัตว์ป่านานาพันธุ์ที่หาดูได้ยากอีกด้วย
น้ำตกไนแองการา นิวยอร์ก เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีความสูงมากกว่า ห้าสิบ เมตร และกว้างมากกว่า สามร้อยถึงแปดร้อย เมตร ตั้งอยู่ระหว่างพรมแดนของสหรัฐอเมริกาที่นิวยอร์ก และประเทศแคนาดาที่ออนแทรีโอ นักท่องเที่ยวสามารถนั่งเรือเข้าไปชมน้ำตกได้อย่างใกล้ชิด อีกทั้งที่นี่สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปี แต่ช่วงหน้าหนาวจะมีอากาศที่หนาวเย็นมากๆ น้ำตกไนแองการาประกอบด้วยน้ำตกสามแห่งที่แยกออกจากกันคือ น้ำตกเกือกม้า น้ำตกอเมริกา น้ำตกไมเดิลวิว ที่นี่จึงเป็นจุดชมวิวที่สวยงาม และสามารถเที่ยวชมได้ทั้งสองประเทศ แม่น้ำไนแองการาไหลมาจากทะเลสาบอีรี ไหลผ่านน้ำตกไนแองการาลงสู่ทะเลสาบออนแทรีโอ เมืองสองฝั่งของน้ำตกในสองประเทศนั้นเป็นเมืองแฝด โดยฝั่งแคนาดาคือไนแองการาฟอลส์ รัฐออนแทรีโอ ส่วนในฝั่งสหรัฐอเมริกาคือไนแองการาฟอลส์ รัฐนิวยอร์ก
สวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์ค นิวยอร์ก เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในนิวยอร์ก โดยมีขนาดถึง แปดร้อยสี่สิบสาม เอเคอร์ หรือประมาณ สี่ร้อยหกสิบ สนามฟุตบอลต่อกัน ตั้งอยู่ระหว่างย่านอัปเปอร์เวสต์ไซด์และอัปเปอร์อีสต์ไซด์ เขตแมนฮัตตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีผู้เข้าชมประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบสอง ล้านคนต่อปี ที่นี่จึงกลายเป็นปอดขนาดใหญ่ของเมืองนิวยอร์ก ที่ทั้งคนอเมริกันเอง และนักท่องเที่ยวเอง ก็ต่างมาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่ ออกกำลังกาย นั่งปิกนิก นอกจากนี้ภายในสวนยังมี สวนสัตว์ โรงละครกลางแจ้ง ลานน้ำพุ สนามกอล์ฟ และอื่นๆอีกมากมาย เป็นอีกที่เที่ยวหนึ่งที่ควรมาเดินเล่น โดยเฉพาะในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ที่จะมีอากาศดีมากๆ อุณหภูมิประมาณ สิบถึงสิบแปด องศา และต้นไม้ใบหญ้าต่างๆ พร้อมใจกันเปลี่ยนสี
ป้ายฮอลลีวูดฮิลส์ ลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา ตั้งอยู่บนภูเขาลีในฮอลลีวูดฮิลส์บนเทือกเขาซานตาโมนิกา ซึ่งเป็นหนึ่งแลนด์มาร์คของลอสแองเจลิส โดยเราสามารถที่จะมองเห็นป้ายฮอลลีวูดนี้ได้แทบจะทุกที่ในเมือง แต่ถ้าอยากจะถ่ายรูปสวยๆ เข้าไปใกล้กว่านี้อีกหน่อย ก็สามารถขึ้นรถบัสที่กริฟฟิธ ออบเซอร์เวทอรีไปยังยอดเขาได้ และนี่คือสัญลักษณ์ของเมืองแห่งภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกที่ต้องมาสักครั้งหนึ่งในชีวิต และเนื่องจากเป็นป้ายที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง และมองเห็นได้จากหลาย ๆ จุดทั่วลอสแองเจลิส ป้ายจึงเป็นเป้าหมายของการกลั่นแกล้งและการก่อกวนตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา จึงได้รับการบูรณะตั้งแต่นั้นมา รวมถึงมีการติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยรอบ ๆ เพื่อป้องกันความเสียหายของป้าย และป้ายนี้ได้รับการคุ้มครองและส่งเสริมโดยองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร The Hollywood Sign Trust ในขณะที่สถานที่และที่ดินโดยรอบนั้นเป็นส่วนหนึ่งของสวนสาธารณะกริฟฟิธพาร์ค